สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ สวน Champagne garden rose นะคะ วันนี้จะพามาดูกวักมรกต บ้านเราจะมีกวักอยู่ประมาณ3ตัวนะเรายังไม่มีด่างดำ แล้วก็ ด่าง เรามีอยู่ประมาณกวักดำกวักเขียว แล้วก็กวักยอดทองแล้วก็กวักด่างนะ แต่ว่า เป็นไม้ที่ชำใบกวักด่างเดี๋ยวให้ดู อันนี้กวักด่างนะทุกคนเราซื้อใบมาด่างแต่ว่า ยอดมันออกมา ไม่ด่างนะทุกคนนะ กล้องมันไม่โฟกัส ก็จะมีเอฟเฟกต์เรื่องหมาหอกหมาเห่าบ้างนะ แถวบ้านเขาเลี้ยงหมากัน อันนี้คือเราปลูกไว้แล้ว ปลวกกินนะทุกคน เนี่ยดูเสียบสิ เดี๋ยวเนี่ยดูเสียบสิเนี่ย อันนี้กวักดำนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะมา วันหลังเดี๋ยวเราจะเอาดินใส่นะ ปลวกมันกินนะ มันวางไว้ข้างล่าง ความกวักดำนะคะ มันจะมีสีดำอยู่ด้านพื้นนอก แต่ว่าข้างในมันจะเป็น เขาเรียกอะไร คลอโรฟิล มันจะซ่อนความเขียวไว้ข้างในนะคะ ถ้าเป็นใบอ่อนมันจะออกเขียวแล้วพอมันแก่มันก็จะดำปึ๊ด เนี่ยแบบเนี้ย แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยากให้มันดำนะ เสน่ห์ของมันก็จะมีหลายแบบ ไอ้นี่ด่างแบบนี้ก็สวย ใครชอบแบบด่างๆก็เอาออกไว้แดดๆนะ ออกให้น้องเจอแดด แต่อันนี้เราจะเลี้ยงไว้ในร่มนะทุกคน เราอยากได้ดำ เนี่ย ดำแบบนี้นะสวยมาก เราชอบสีดำ มันเป็นไม้ที่มันมีเสน่ห์อะ สีดำมันเป็นอะไรที่แปลกอะ อันนี้ก็อายุ2ปีนะคะ ไซส์นี้2ปีนะ เพาะเองปลูกเองเลี้ยงเอง ขายเอง ไซส์นี้ก็อยู่ที่ 500ส่งฟรีนะ ใครสนใจก็ทักกันมาได้เลย อันนี้ก็อายุ1ปีค่ะทุกคน อันนี้อยู่ที่250ส่งฟรีนะ 200 300 ตามขนาดตามฟอร์มนะคะ อันนี้ก็กระถาง6กระถางเล็กนะ อันนี้ก็กระถาง8กระถาง9แต่อันนี้น่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน หัวเปลือย เดี๋ยวเราว่างๆเราก็เอาดินใส่ แต่ยี่นี่จะเป็นเขียวนะทุกคน มันเขียวแต่ว่ามันออกเหลืองๆอ่ะ เหมือนมันขาดสารอาหารแต่มันสวยอ่ะ แต่เราก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะ แต่มันก็ไม่กลับมาเขียว หรือว่ามันจะฉ่ำน้ำ อันนี้ก็เขียวนะทุกคน อัน1 ปีนะเนี่ย ได้แค่นี้ ก็ชำไว้เยอะค่ะทุกคน อันนี้ก็1 ปีแล้วค่ะ ได้แค่นี้ คือมันจะเป็นเสน่ห์แต่ละสีเนาะ แล้วแต่คนชอบ แต่เราชอบกวักมรกตเราก็เลยสะสม เยอะหน่อย แต่อีนี่เป็นด่าง อีนี่เป็นด่าง แต่ไม่ด่าง แต่พวกนี้เป็นเขียว แล้วก็จะมีกวักยอดทองด้วย แต่ว่าเราพอแล้วมันไม่ขึ้น มันลงหัวค่ะทุกคน อันนี้คือยอดทอง แต่ยังไม่ยอดทองเท่าไหร่นะ ดูไม่ออกเลยอะ เล็กๆนี่ดูไม่ออกเลยนะ อันไหนยอดทองอะไร แต่เราจำ เราวางไว้ตรงจุดไหนแล้วเราจำแค่นั้นเอง อันนี้จะเพาะไว้เยอะ อันนี้คือเขียว อีนางนี่คือเขียว เขียวเต็มเลย ก็ไม่ค่อยเหลือค่ะ เพราะว่าขายทุกวัน อันนี้กวักเหมือนกัน แต่เขาเรียก กวักเงินกวักทองด่างชมพูนะคะเนี่ย เหมือนโตขึ้นจะเริ่มจางชมพูหายค่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นไม้1 ปีเหมือนกันค่ะ แต่เป็นกวักดำชำใบนะคะ อันนี้เราขยายพันธุ์ไว้ อันนี้อีตัวนี้ขายดีค่ะ เพราะไม่ทันเลย เนี่ย ชำใบ100 บาทนะคะ ค่าส่ง40แต่ช่วงนี้มัน ลูกค้าทักบ้างนะคะ เนี่ยเหลือแค่นี้แหละ ที่พอปีที่แล้ว แล้ววัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาตัดอีนี่ ไอ้พวกนี้อ่ะ ให้มันเป็นตัวนี้ ขยายให้มันได้หลายๆกระถางนะทุกคน เราจะเพิ่มจำนวน อันนี้ก็ได้หลายใบนะ อันนี้เราตัดต้นเดียวนะ ต้นนี้เนี่ย ต้นเดียวเลย เนี่ย ต้นนี้เราตัดต้นนี้ เนี่ย อันนี้ที่เหลือจากเราตัด คือถ้าเราตัดนี้จะได้2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 28ไม่รวมก้าน ก้านนี้ก็ชำได้นะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิป ตัดชำให้ดูนะคะ แต่วันนี้เราชมแค่นี้ก่อนนะคะ ว่าเรามีอะไรบ้าง แต่ว่า ของดำด่างเรายังไม่มีเพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูงนะทุกคน ใบหนึ่งก็ตก 25,000 นะ โอเค เรามาให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ วันหลังเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Champage garden rose นะคะ